สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูเดียเช่นเคยนะคะ และวันนี้นะคะที่เรามาพบกันก็คือวันศุกร์ที่ 17 เดือนกันยายน พ.ศ. 2564 ค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆ ได้เรียนรู้หน่วยคณิตศาสตร์รอบตัวนั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ คุณครูเดียจะพาเด็กๆ ไปสรุปเนื้อหาที่เด็กๆ ได้เรียนตลอดทั้งสัปดาห์นั่นเองค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับชื่อของรูปร่างรูปทรงเลขาคณิตนั่นเองค่ะ จากนั้นเด็กๆ ก็ได้เรียนรู้ขนาดของสิ่งของรอบตัวนะคะ ตำแหน่งที่ตั้งของสิ่งต่างๆ ซ้ายขวา หน้า หลัง บน ล่างนะคะ แล้วเด็กๆ ก็ได้เรียนรู้ความแตกต่างและเปรียบเทียบสิ่งต่างๆ รอบตัว การกะระยะ การกะปริมาณนะคะ แล้วก็เด็กๆ ได้เรียนรู้กับวิธีการดูน้ำหนักโดยการชั่ง ตวง วัด เด็กๆ ได้ทำกิจกรรมการตวงการวัดหรือเปล่า ถ้าเด็กๆ ได้ทำ เด็กๆ อย่าลืมส่งคลิปมาให้คุณครูเดียได้ดูด้วยนะคะ ครูเดียอยากเห็นค่ะว่าเด็กๆ ได้ทดลองอะไรไปบ้างนะคะ และในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆ ก็ยังได้เรียนรู้จากการดูนิทาน การฟังเพลงนะคะ และก็มีกิจกรรมต่างๆ หลายอย่างเลยค่ะ เด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับทักษะภาษาอังกฤษนะคะ การพูดภาษาอังกฤษนะคะ คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวข้องกับหน่วยการเรียน สัปดาห์นี้เด็กๆ นับตัวเลขไปถึงเท่าไหร่แล้วนะ 17 นั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ และเด็กๆ ก็ยังได้เรียนรู้พยัญชนะในภาษาไทย มีการเปรียบเทียบนะคะว่าตัวพยัญชนะนี้รูปร่างมีความคล้ายคลึงกันค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆ คุณครูเดียจะพาเด็กๆ ไปเล่นเกมการศึกษาค่ะ ว่าถ้าเด็กๆ พร้อมแล้ว เราไปทำกิจกรรมเกมการศึกษากันเลยค่ะ
กิจกรรมเกมการศึกษา คำแนะนำให้เด็กๆ ฟังคำศัพท์และบอกความหมายของคำให้ถูกต้อง มาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 เด็กๆ ตั้งใจฟังเสียงนะคะ
Square. Square.
เอ๊ะ คำศัพท์นี้คือรูปเรขาคณิตอะไรกันนะ นับเวลาค่ะ นั่นคือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองค่ะ ข้อที่ 2
Rectangle. Rectangle.
เริ่มนับเวลา นั่นก็คือ สี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองค่ะ ข้อที่ 3
Circle, circle.
เริ่มนับเวลา นั่นก็คือ รูปวงกลมนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4
Oval, oval.
เริ่มนับเวลา นั่นคือ วงรีนั่นเองค่ะ ข้อ 5 ข้อสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆเริ่มฟังเสียงได้เลยค่ะ
Triangle, triangle.
นับเวลา เฉลยค่ะ นั่นคือรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง เยี่ยมไปเลยค่ะเด็กๆ จบแล้วนะคะเด็กๆตอบคำถามได้กี่ข้อเอ่ย
และในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้ประเทศอาเซียนค่ะ ถึงประเทศไหนแล้วนะ เราได้เรียนรู้นะคะมา 5 ประเทศค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ประเทศที่ 6 นะคะ เรามาทบทวนก่อนค่ะว่าเราได้เรียนรู้ประเทศอาเซียนประเทศใดไปบ้างนะคะ 1 เลย ประเทศไทย 2 ประเทศพม่า 3 ประเทศบรูไน 4 ประเทศฟิลิปปินส์ 5 สุดท้ายนะคะคือประเทศกัมพูชา และสัปดาห์นี้จะเป็นประเทศที่ 6 เด็กๆ ไปลองดูนะคะว่าจะเป็นประเทศอะไรค่ะ ต่อไปเด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวอักษรภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งเด็กๆจะได้ทบทวนและก็ได้เรียนรู้ตัวอักษรตัวใหม่ด้วยนะคะ เด็กๆจะได้ทบทวนตัว A ถึงตัว J การออกเสียงโฟนิกนะคะ และวันนี้นะคะคุณครูเดียก็จะส่งคลิปนะคะ การเรียนรู้ภาษาอังกฤษตัว K ให้เด็กๆค่ะ เด็กๆอย่าลืมฝึกพูดบ่อยๆด้วยนะคะ ต่อไปค่ะคุณครูเดียก็จะชวนเด็กๆมาทำแบบฝึกทักษะค่ะ แบบฝึกทักษะที่เด็กๆจะได้ทำในวันนี้นะคะก็คือแบบฝึกทักษะตามหน่วยการเรียนนั่นเองค่ะ จะมีอยู่ 2 ใบนะคะอีกใบหนึ่งจะเป็นใบงานสร้างสรรค์ค่ะ คุณครูเดียจะมีกระดาษสีที่มีรูปทรงต่างๆค่ะ มีสามเหลี่ยม วงกลม และสี่เหลี่ยมไปให้เด็กๆนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ต่อเติมรูปภาพโดยการนำสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้ววงกลมไปติดที่กระดาษค่ะ แล้วให้เด็กๆวาดลวดลายเพิ่มเติมนะคะ ถ้าเด็กมองไม่เห็นภาพ คุณครูเดียมีการสาธิตมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะว่าคุณครูเดียสร้างสรรค์ออกเป็นภาพแบบไหนนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้และไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
คำแนะนำให้เด็กๆเขียนตัวเลข 1 2 3 และ 4 ลงในช่องว่างนะคะ ของภาพสิ่งของต่างๆตามลำดับขนาดค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ข้อ 1 นะคะ ให้เด็กๆเรียงเขียนตัวเลขนะคะ จากเสื้อตัวเล็กที่สุดไปหาใหญ่ที่สุดนะคะ ไหนเสื้อตัวเล็กที่สุดคะ เด็กๆก็เขียนเลข 1 ไป ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึง ใส่เลข 2 แล้วก็ต่อไปเป็น 3 แล้วก็ 4 ใหญ่ที่สุดนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ ต้นไม้สูงที่สุดไปหาต่ำที่สุด เราต้องหาต้นไม้ต้นที่สูงนะคะ เราก็ใส่เลข 1 รองลงมาใส่เลข 2 แล้วก็เล็กกว่าต้นนี้นะคะ ต่ำกว่าต้นนี้ก็ใส่เลข 3 แล้วก็เล็กที่สุดใส่เลข 4 ข้อ 3 นะคะ ดินสอสีสั้นที่สุดไปหายาวที่สุด สั้นสุดใส่เลข 1 นะคะ ยาวสุดใส่เลข 4 นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ขนมปังหนาที่สุดไปหาบางที่สุดค่ะ เอ๊ะขนมปังอันไหนภาพไหนหนาที่สุดนะเด็กๆก็ใส่เลข 1 นะคะ เรียงไปจนถึงเลข 4 ค่ะ และเด็กๆอย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ
อุปกรณ์ในวันนี้นะคะที่เราต้องใช้นะคะก็คือ กระดาษนะคะที่คุณครูเดียให้ไปนะคะแบบนี้นะคะ แล้วก็มีกระดาษสีค่ะ รูปทรง สี่เหลี่ยมนะคะ วงกลม และก็ สามเหลี่ยมนะคะ ที่คุณครูเดียได้ตัดให้เด็กๆไปแล้วนะคะกิสีเทียนนะคะ แล้วก็กาวค่ะ ถ้าเด็กพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นค่ะเราจะต้องเอา กระดาษของเรานะคะ แปะกาวก่อนนะคะ เด็กๆจะแปะตรงไหนก็ได้นะคะในภาพเลยนะคะ เวลาเด็กๆทากาวนะคะ เด็กๆไม่ต้องแต้มขึ้นมาเยอะนะคะ ปาดที่ ฝากาวนิดนึงนะคะ แล้วก็เด็กๆก็แปะไปที่กระดาษค่ะ นั้นเด็กๆก็ แปะไปที่กระดาษสีขาวได้เลยนะคะ
เด็กๆอยากแปะตรงไหนสร้างรูปเป็นแบบไหนเด็กๆทำได้หมดเลยนะคะ ครูเดียก็ติดแบบนี้นะคะเด็กๆ เมื่อเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆใช้สีหรือดินสอก็ได้ค่ะวาดรูปภาพแต่งเติมลงไปนะคะ คุณครูเดียก็จะใช้สี ดำนะคะ ครูเดียได้ประมาณนี้นะคะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมเอ่ย เมื่อเสร็จแล้วเราก็ระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ เด็กๆเวลาระบายสีนะคะ พยายามอย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ เด็กๆต้องมีสมาธินะคะ เพื่อที่จะทำกิจกรรมให้สวยงามค่ะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ ของภาพของคุณครูเดียก็จะประมาณนี้นะคะ เด็กๆสามารถต่อเติมได้อีกนะคะ ก็คือวาดคนวาดสัตว์วาดอะไรได้หมดเลย เด็กๆไม่จำเป็นว่าจะต้องสร้างภาพเหมือนคุณครูเดียนะคะ เสร็จแล้วค่ะ
เด็กทำกิจกรรมสร้างสรรค์แล้วนะคะ หรือว่าแบบฝึกทักษะเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมถ่ายคลิปหรือถ่ายภาพ ส่งมาให้คุณครูเดียและเพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ คลิปการออกกำลังกายประเมินพัฒนาการนะคะครูเดียรออยู่นะคะ คุณครูเดียจะประเมินพัฒนาการนะคะ เด็กๆทำและเด็กๆส่งมาให้คุณครูเดียด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเดียขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเราพบกันในสัปดาห์หน้าค่ะ สัปดาห์หน้าเด็กๆจะได้เรียนรู้หน่วยอะไร เดี๋ยวเรารอติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเดียขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ